สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทยเดนมาร์ก พาทุกคนมาเดินป่าเห็ด เช้าวันเสาร์นะคะ ก่อน สิบโมงเช้า เก้าโมงกว่าๆค่ะ ก็โชคดีนะคะ วันนี้เห็ดตุมๆอ่อนๆ อ้อๆ เรียกว่าแบบกำลังกินกำลังแกงเลยค่ะ รับแสงออร่าไปด้วยกันมืดๆนะ นี่จ้า แสงออร่าอยู่เบื้องหลังนะคะ สวยสดงดงามปานใดไปชมป่าเห็ดเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ด Boletus edulis ค่ะ ประเทศเดนมาร์กค่ะ ไปเลยจ้า สวัสดีครับ Hvad er du her?
Der er, der er to fluesvampe her. Øhm.
สวัสดีค่ะทุกคน คุณแม่น้องข้าวพามาเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้เราก็เจอเห็ดแล้วจ้ะ นี่ โอ้ย เป็นครั้งแรกที่เจอเห็ดมันปูตรงนี้นะคะ นี่ นี่เห็ดมันปูค่ะทุกคน เอ่อ ฝนไม่ตกแต่ว่า อุณหภูมิ อุณหภูมิต่ำลงตอนเช้าค่ะ ก็เลยทำให้มีเมฆหมอกค่ะ มีหมอก นี่ นี่เห็ดมันปูดูสิคะสีเขาอะเป็นสีนี้นะคะ นี่นี่ดอกสวยสวยดอกใหญ่นะคะ ดอกนี้ว้าว เห็ดมันปูดอกใหญ่ใหญ่สีแบบนี้เด้อ เห็ดมันปูเดนมาร์ก นี่ค่ะ เนื่องจากว่าฝนไม่ตกแต่ว่าอุณหภูมิลดต่ำยามค่ำคืนค่ะ เช้ามาก็มีเมฆมีหมอกมีโถดีสก็ทำให้เกิดเห็ดมันปูค่ะ ดูซิว่าเราจะได้เห็ดมันปูกี่ดอกนะคะป๊าดอุ้ยนู่น ดงเอ่อดงเห็ดพิษ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดงเห็ดพิษ เดี๋ยวให้ดูดงเห็ดพิษนี่ ก่อนที่เราจะ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้า เห็ดพิษนะทุกคน ห้ามเก็บบานแล้วค่ะ วันนั้นมาตุมๆ แต่ตอนนี้บานแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนี้โอ้ย อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็คือเห็ด นี่ก็ใช่ค่ะ อินดิโกค่ะ
เอา
โอซิ อันนี้ก็ใช่ค่ะ
Du har en
นี่ไอ้นี่นิ่มแล้วค่ะ เอ่อ hvis man rører อ่ะ hvis man rører og så de blød, så skal du ikke samle.
Der mor, der mor, mor.
Det er blød. Det du ikke.
น้องจ๋า นี่ก็มีคนมาเก็บไปแล้ว นี่ มีคนมาเก็บไปเมื่อวานนะคะ โอ้โห เต็มเลยก็คือ อุ้ย อันนี้มีคนมาดูด้วยนะคะ เขาบอกว่า อันนี้ใช่เห็ด เห็ดอะไรเนาะ เห็ดไข่มุกหรือไม่นะคะ นี่ อ๋อ มีคนมาเก็บไปเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่
Sieben.
เต็มเลยค่ะ นี่
Det ser fint ud, men jeg kan ikke lugte det.
น้องจ๋านี่ อยู่ข้างนี่เลย สวยมาก นี่จ้ะ คานโยฮันนะคะ สวยสวยค่ะนี่ สวยมาก ดอกแรก ดอกแรกหมานหมานสวยๆนะคะ นู่น เห็ดผึ้งหวานดอกแรกค่ะที่เราเจอค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนั้น นี่นี่ นี่ค่ะ ไป เราไปเก็บกัน นี่ นี่ค่ะ อุ๊ย นี่จ้ะ ตะมุตะมิมาก เพิ่งขึ้นมานะคะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดเกาลัดค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัดนะคะทุกคน สวยมากเลย อุ้ย ตรงนี้มีเห็ดผึ้งเกาลัดขึ้นอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวย นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เห็ดเกาลัดสวยมากค่ะ อุ้ย แบบนี้อร่อยนะคะทุกคน อร่อย อันนี้ โอ้ย อะไรกินไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ พอใช้ได้อยู่ค่ะ ทุกคนเจออีกแล้วมองไม่เห็นนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า มองไม่เห็นเห็นไหม เดี๋ยวไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ นี่ เห็นไหมคะ มองแทบไม่เห็นเพราะว่ามัน เนี่ย นี่ค่ะ นี่ กำลังขึ้นเลยนะคะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะ วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันแต่เช้าเลย นี่เห็ดผึ้งเลือดนะคะทุกคน คือ เราก็ศึกษามานะคะว่า เห็ดจะเกิด ตอนกลางคืนหลังเที่ยงคืน ตามที่พี่ๆน้องๆคนไทยไปเก็บเห็ดในป่ากันเนาะ แล้วก็เช้ามาก็คือ นี่ค่ะ เรามาเก็บ นี่ สวยมากจ้า สวยมาก ครอบครัวเห็ดค่ะตรงนี้ เจออีกแล้วนะคะ นี่ อยู่แบบนี้เลยค่ะนี่ นี่คือ คุณแม่น้องข้าวก็จะเจอเห็ดที่แบบ อยู่ใต้กิ่งไม้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า เห็ดที่เกิดเด่นๆนั่นคนอื่นเขาเก็บกันไปแล้วค่ะ ต้องแบบอยู่ใต้แบบนี้ค่ะคุณแม่น้องข้าวถึงจะเจอ เราไม่ตัดขานะคะ เราไปตัดขา ที่บ้าน อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานดอกที่สองที่สามค่ะ น้องจ๋า สวยเด่นนุ่น สวยที่สุดในป่าก็นี่แหละ เห็ด โอ้ยฟูสวามแต่ว่า เราก็เจอเห็ดผึ้งของเรานะคะ นี่ เห็ดผึ้งเราก็จะหมกหมกแบบนี้เด้อ เห็นไหมเนี่ยทุกคน คือคุณแม่น้องข้าวบอกแล้วว่าจะเจอเห็ดหมกหมกแบบนี้ หมกพงดงหญ้าแบบนี้ค่ะ คือ ถ้าถ้าไม่หมกนี่ก็ คุณแม่น้องข้าวจะไม่เจอนะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ขาก็จะตันเต๊กเลยค่ะ สวยมากนี่ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่คุณแม่น้องข้าวจะเจอ <laughs> ที่คนอื่นเขาแบบ เก็บ ซ่อน ไม่ใช่คนอื่นเขาซ่อนไว้นะ ที่คนอื่นเขาเก็บดอกสวยๆตั้งเด่นๆหาง่ายๆไปแล้วค่ะ แต่ดอกแบบนี้คุณแม่น้องข้าวจะเจอค่ะ ไปต่อค่ะ สวยอันตรายนะคะ มาเมื่อไหร่ก็เจอ โอ้ยดู โอ้ยขึ้นตะมุตะมิเต็มเลยค่ะ สวยอันตรายนี่ แบบนี้ นี่ แบบนี้ค่ะ ดอกเบลิ่มเบอเทิมเลยนะคะ สวยอันตราย นี่ สวยอันตรายห้ามกินนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นไกลๆ สวยอร่อยค่ะ อันนี้ อันนี้สวยอร่อยทุกคนนี่ นี่ เห็นไหมคะ นี่ลอดพ้นสายตาเซียนเก็บเห็ด เขามาเก็บดอกตั้งๆเนี่ย นี่คือเขามาเก็บไปนะคะ ดอกตั้งๆ ส่วนอันนี้ ก็อยู่ซ่อนๆแบบนี้ค่ะ ที่คุณแม่น้องข้าวจะเจอ นี่ค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียเขาบอก โอ้โห อยากเกิดมาก ดันทุลังนะคะ งอแบบนี้เลยค่ะนี่ ชัดไหมเนาะ นี่ค่ะ ดอกดันทุลังงองอแบบนี้ค่ะ สวยค่ะ เจออีกแล้ว โห ซ่อนอยู่แบบกิ่งไม้ดูกองพะเนินแบบนี้เลยพี่น้อง <laughs> มีความพยายามในการเก็บเห็ดมากนี่จ้ะ นี่ เขาก็ขึ้นสวยเด่นจนแก่ไม่มีใครเห็นนะเนี่ย แต่ขาเขาแข็งอยู่ ใต้ดอกก็สวย นี่ โอ้ย อันนี้ อันนี้จะไปปล่อยที่บ้านค่ะ
ต้องขอเบรกคลิปนี้ไว้เท่านี้ไปต่อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
ไปต่อค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กด subscribe พิมพ์ทักทายใต้คลิปค่ะ สวัสดีมีชัยทุกคนนะคะ บ๊ายบาย